สวัสดีครับอ่าวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันที่ ห้อง Golf Space Performance Center กันอีกครั้งนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้มาเพียงคนเดียว เรา เรามาพร้อมกับโปรสาวอีกท่านหนึ่ง เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ เขาจะมาไลฟ์ในวันนี้ เชิญพบกับโปรนุ่นได้เลยครับ
เฮ้ยค่ะตบมือให้ตบมือให้ตัวเอง สวัสดีค่ะทุกคนโบนุ่นค่ะ
อ่า อ่าแนะนำตัวหน่อยครับ แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะโปนุ่นค่ะ <laughs> เป็นโบอีกคนหนึ่งที่ Golf Space นะคะอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อย แต่ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ถ้าผิดพลาดอะไรต้องขออภัยไว้ด้วยค่ะ
อ่านะครับแล้วเราวันนี้เรามาอยู่ในหัวข้ออะไรครับโปรนุ่น
วันนี้เราจะ เฮ้ย อะไรนะ
อ้าว
<laughs> หลอกหลอกหลอกวันนี้เราจะมา
อ้าว
unbox อุ้ย product ใหม่ค่ะ ชื่อว่า อ่ะ ให้นิกพูด
นี่คือให้นี่คือให้
อ๋อ ชื่อว่า Well Putt
เออมันคืออะไรครับ
ไม่รู้ <laughs> เอ้ย
อ้าวนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
นิก เดี๋ยว
อ๋ออ๋อไม่ใช่หยอกหยอกหยอกนี่ไงวันนี้เรายังไม่มีใครรู้เพราะเราจะมา unbox ไปพร้อมกับท่านผู้ชมทุกท่านไปพร้อมๆกันเลย
เสียงจะหลุด
อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับว่า Well Box ไอ Well Plus เนี่ยแหมไม่ใช่ Well
Well Box
ทุย Well Plus เนี่ยคืออะไรครับอ่ามา
เอ
unbox กันไป้ทีละอย่างครับ
ยทานทาน
โปรนุ่นชอบเอ่อ กล่องเล็กหรือกล่องใหญ่มากกว่ากัน
เฮ้ย เราต้อง go big ไปเลย อันใหญ่ไป
อ่าโอเคเราเปิดอันเล็กนะครับอ่า
ถึง
โอเค
เปิดอันเล็กก่อนค่ะ
อันเล็กชิ้นแรกเนี่ยมันมีเขียนที่กล่องว่า Well Stroke Well Stroke คืออะไรเรามาเปิดไปดูไปพร้อมกันเลยถ้าดูจากรูปกล่องแล้วเนี่ยมัน น่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ้อมพัตต์นะครับอ่าอย่างหนึ่ง เรามาดู เปิดกล่องออกมาโอ้ยเป็น้
โอ
นี้อ่ะเราควรพี่นุ่นเปิดให้หน่อย
ดูพกพาง่ายนะคะดูพกพาง่าย เดี๋ยวเปิดให้ นี่นะคะ
อืม อ่าครับ
หน้าตาแบบประมาณใหญ่กว่ามือนิดเดียว
เป็น เคสเหมือน
อ่ะถอยหลัง
เออน่าจะน่าจะเหมือนหูฟังนะกล่องเหมือนเคสหูฟังอ่าดูดีครับกันกระแทกกันกระแทกดี
เออเหมือนหูฟังเลยอ่ะ อ่ะเปิดเปิด ทืนทืน
เปิดออกมาอ่าเดี๋ยวเราเชื่อมบลูทูธแล้วเดี๋ยวมาฟังเพลงกันเอาไม่ใช่
เอาไม่ใช่
<coughs> อ่าเปิดมาจะเจออย่างนี้ครับเป็นเหมือนผ้านิ่มๆเนาะ
โอ้
ผ้านิ่มๆอ๋อมันคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการซ้อมพัตต์นั่นเองเป็นเหมือนแบบ
เท่อะ
putter arc นะให้ดูแบบว่า
อ่าเออเออเออแต่พกพาง่าย
ใช่
อันอันเล็ก
พกพาง่ายอันเล็กแล้วก็นิ่มๆ
อืมอืมอืมม้วนได้
ถ้าเวลาเราไปใช้กรีนจริงก็คิดดูแล้วว่าน่าจะปักทีเอา
เออ
อ่าน่าจะน่าจะ
เออ จะได้แบบไม่ไม่ไม่แบบสะบัดนะ
ใช่น่าจะใช้ปักทีเอาแล้วก็นิ่มพกพาง่ายน่าจะทนทานอยู่จากการจับผ้าแล้วสา
น่าจะกันน้ำเนาะ
ใช่น่าจะกันน้ำด้วย ข้างล่างนี้ก็ดูเป็นยางๆ
ใช่
ดูแล้วใช้ได้ทั้ง indoor และ outdoor นะครับอันนี้อ่ะ
ดูดี
โอเคอันนี้เป็นอันแรกอันนี้เป็นเป็น arc ที่สิบสององศาเป็นรุ่นเริ่มต้นของเขา
อ่า
อ่าโอเคแต่ถ้าเกิดใครอยากได้เขามีให้เลือกตั้งแต่สิบสองจนถึงยี่สิบสี่
อ๋อโอเค
อ่าโอเคอันนี้เป็นชิ้นแรกชิ้นแรกก็ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองให้ปนุ่นทำให้ดูว่ามันมันใช้งานยังไง
โอเคค่ะ จัดไป
มา เดี๋ยวแจกได้ไหม ตัดเข้าอะไรก่อนก็ได้มั้ง ขอ set up แป๊บนึงนะครับขอ set up แป๊บนึง
กล้อง พร้อมยังไป
ไปไหนไปไหน
อ่ะเรามาดูกันครับ นี่พอเราวางไปที่พื้นแล้วมันก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ อ่าครับ นะมันก็จะเป็นอาร์คที่สิบสององศา โอเค เรามาลองดู
มีหน้าพัตเตอร์อยู่ตรงนี้เนาะก็วางตามนี้เลย
ใช่มีตำแหน่งวางหน้าพัตเตอร์ให้เราสามารถ
ตู้
square มันได้ทุกครั้ง อ่า แล้วก็บอกเป็นระดับในการแบบว่า ความกว้างในการสวิงของหัวพัตเตอร์เรา
อ่านี่ไงมีเส้นให้ด้วยก็ arc ตามนี้ใช่ไหมแล้วก็ไปตามเส้นสีส้มแล้วก็ตกไป
ใช่ เราก็ไปตามเส้นสีส้มนะ
ปึ๊
โดยเล็งที่หัวลูกศรสีขาว
บ
แล้วก็พัตไปเลยเอ้าหลุมอยู่นี่ปนุ่นพัตไปไหนอะ
อ้าวตาย <laughs> เฮ้ยไม่รู้ว่าหลุมอยู่ตรงนี้ขอโทษค่ะโทษโทษ
อ๋อ มองหาหลุมไม่เจอ
โทษค่ะโทษโทษอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อีกทีหนึ่งอีกทีนึงเอาสั้นๆ เอาแบบตามระยะตรงนี้ได้เลย
อ่าสั้นๆนะโอเค
อ่า มาใช้งานประมาณนี้ในการช่วยเราในการสวิงพัตเตอร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปใช้ใน ในสนามจริงเนี่ย เราอาจจะใช้ทีเนี่ยปักในการช่วย control หัวพัตเตอร์ แล้วก็ดูว่าลูกเนี่ยสตาร์ตตรงได้ไหม แต่นี่มันเป็นหญ้าเทียมเราก็เลยปักไม่ได้ อาจจะซ้อมได้ option ในการซ้อมน้อยลง เนื่องจากว่า
อืมเข้าใจ
เราไม่สามารถปักทีได้ โอเค อันนี้ก็เป็น ชิ้นแรก อ่ะ เราไปดูชิ้นที่สองตัดถัดไปกันดีกว่า ชิ้นที่สองถัดไปเป็นอะไรครับหัวนุ่น
ค่อนทานกล่องใหญ่ได้เปิดแล้วเย่
อ่า ได้เปิดกล่องใหญ่แล้ว อ่า นี่ ดูจากกล่องใหญ่แล้ว ดูจากหน้ากล่องเนี่ย คิดว่าน่าจะต้องเป็นอะไรครับ เครื่องฟอกอากาศ
เออกล่องได้อยู่นะ
อ๋อ ไม่ใช่ อ่า น่าจะเป็นพรมซ้อมพัตนะ ดูจากรูป
เออจริงแต่ดูยิ่งใหญ่มันต้องใหญ่กว่าเยอะแน่เลย
เนี่ย putting training concept อืม ดูยิ่งใหญ่ อ่ะ เราแกะกันดูเลยดีกว่า
แกะเลย
แกะเลย
แป๊บ โอ้แกะยาก โอเค โอ้
เปิดออกมานะครับ เราก็จะเจอ
เครื่องฟอกอากาศเอาไม่ใช่
ไม่ใช่
ข้ามผ่า
เล่น เล่นแล้วเล่นอีก
น
ในกล่องก็จะมี มีพรมหนึ่งผืนพร้อมกับคู่มือหนึ่งเล่ม
สไลด์ขึ้นออกมา
อ่า
นี่ค่ะ
มีพรมหนึ่งผืนพร้อมกับคู่มือหนึ่งเล่ม
กางให้ดูเลยนะ
โอ้โห อันนี้เดี๋ยวมาดูซิ
นี่ท่านทหาร
อันนี้เป็นขนาดอะไรอะ ไหนดูที่กล่องก่อน อันนี้เป็นขนาดสิบฟุต
อืม
อืม เขียนที่กล่องเขียนไว้ว่าขนาดสิบฟุต หรือสามเมตร โดยประมาณ เป็นขนาดมาตรฐานเนาะกำลังดี
ใช่
ซ้อมในระยะที่แบบว่าวางในบ้านได้ไม่เกะกะมาก
จริง
เพราะถ้าใหญ่กว่านี้ก็จะ
เออไม่ไหวนะ
ในบ้านก็ต้องเป็นคฤหาสน์แล้วล่ะ อ่า โอเค ทีนี้เรามากางดู
โอเค
โอ้ ลวดลายสวยงาม
เออสีสีสันสดใสจริง
มี สีสันสดใส มีหลายสีเลย
โอ้นี่มันเหมือนเป็นแบบสนามจริงจังอะ
โอ้ แล้วก็มีจุดบอกให้เราแบบชัดเจนมากเลย ท่านผู้ชมอาจจะไม่เห็น
อ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้นิดนึง
เราเอาขึ้นมาให้ดู เห็นไหมครับ มันจะมีบอกเป็นเลขแต่ละตำแหน่งต่างๆ มีบอกระยะด้วย ว่าหกฟุต เจ็ดฟุต เริ่มต้นที่สามฟุตนะครับ แล้วก็มีหลุมเป็นหลุมแบบว่าเทียม เห็น
ใช่อันนี้น่า
ใช่ หลุมก็จะอยู่ข้างบน โอ้ ดูดีมากเลยนะครับ แล้วก็ในกล่องนี้มีคู่มือมาให้ เห็นที่ข้างกล่องเนี่ยเขียนไว้ว่าสามารถเชื่อมแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้ด้วย
โอ้
อ่า ได้ทั้ง Android แล้วก็
ไอโฟน
โอ เอส นะครับ อ่า แต่ทีนี้เรามาลองดูคู่มือดีกว่าว่าคู่มือบอกว่าให้เนี่ยมันทำอะไรได้กับให้ให้เราทำอะไรได้บ้าง อ่า
โอเค
เปิดคู่มือหน้าแรกมา ก็จะมีนะครับเนี่ยบอกให้เราเนี่ยโหลดแอป โหลดแอปพลิเคชัน
แอปเขาชื่ออะไรอ่ะเวลพัท
โอ้ เนี่ย WellPutt ใช่แอป WellPutt ให้เราโหลดแอปมีทั้งใน
โอเค
Google Play Store แล้วก็ใน Apple Store นะครับ โอเค หน้าถัดไปก็จะเป็นสารบัญ โอเค ไม่มีอะไรข้ามไป อันนี้ก็จะแนะนำคอนเซปต์ของพัตต์นะครับ เห็นนี่เขียนไว้ว่า โอ้ อันนี้มีระยะ สิบ ฟุต ถึง สิบสาม ฟุต อืม พัตต์ได้ไกลสุด สิบสาม ฟุตเลยนะครับ แล้วก็ความเร็วกรีนเนี่ย ความเร็วของพรมอันนี้มีสองด้าน ด้านหนึ่งเนี่ยเร็ว สิบ speed สิบ อีกด้านหนึ่งเนี่ย speed สิบเอ็ดจุดห้า
อ๋อเหรอ
โอ้ ถือว่า
อ๋อเหรอ ข้างล่างเป็นอย่างนี้ด้วยเหรอ
พัตต์สอง ไม่ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าพัตต์จากด้านนี้ไปด้านนู้น
อ๋อ
อันนี้ไม่ได้เล่นมุกใช่ไหม อันนี้เล่นมุกไหมอ๋อ
<laughs> ไม่รู้
อ๋อ โอเค โอเค เล่นมุกนะ นะครับ แล้วก็ มีน้ำหนักไม่หนักเนาะ ที่เมื่อกี้โปรนุ่นถือหนักไหมครับ
ไม่ค่ะสบายมาก
อ๋อ โอเค เดี๋ยวมาดูหน้าถัดไป หน้าถัดไปก็จะเป็นแนะนำเนาะว่าแบบว่าแต่ละจุดเนี่ยมันช่วยเหลืออะไรรายการเราในให้เราในการซ้อมพัตต์ของเราบ้าง โอเค หน้าถัดมา <coughs> โอเค แล้วก็นู้หน้าถัดมานี้เขาบอกว่ามี ten feet course
อ๋อมันเล่นเกมได้ใช่ไหม
มี orange มี orange มี blue มี black เอ๊ะอันนี้เล่นเกมหรือออกรอบ
เฮ้ยออกรอบมันมีมันมีทีสามทีเลยนี่
อืมเปิดมาเนี่ยครับ ก็จะมีมีคำแนะนำพร้อมเลยว่าแบบว่าสามารถแบบว่าเป็นคอร์สสีส้มก็จะมีทั้ง สิบแปดหลุมเลยแนะนำวิธีว่าเราพัต
โอ้
ยังไงได้บ้าง โอ้ ดูสามารถทำให้เราการซ้อมของเราไม่เบื่อนะ
ใช่ใช่เพราะว่าถ้าพรมพัดปกติมันก็จะเหมือนเดิมทุกครั้งอันนี้ก็คือมีหลายอัน
เรามีแบบลูกเล่นหลากหลาย ถ้าพัตแต่นาทีก็ สิบนาทีก็เบื่อแล้วเลิก
ใช
แต่พ่อเรามีแบบมีอะไรให้เราแบบ challenge เราเราก็จะสามารถอยู่กับมันได้นานขึ้นโอ้อันนี้ถือว่าดีมากเลยแล้วก็เปลี่ยนถัดมาเป็น
อืมอืมจริง
blue course blue course ก็คือจะ
ไกลกว่าใช่ไหมอ๋อยากขึ้น
ยากขึ้นต้องใช้ ถ้าเป็นอันนี้เมื่อกี้เขียนว่าต้องใช้ อันนี้ต้องทำให้ได้หนึ่งในหนึ่งจากสามลูก
อืม
แต่ถ้านี้คืออะไรอ่ะ อันนี้ต้องเล่นสามลูกเลย
อื
แต่อันนี้ถ้าเกิดจะให้เห็นภาพชัดต้องไปใช้ในแอปเนาะ
ม
เราต้องไปใช้ในแอป เพื่อที่จะว่า พอเราเข้าแอปเนี่ยเขาก็จะมี น่าคิดว่าน่าจะมีตัวแบบว่า introduction อย่างนี้ ให้แบบแบบแนะนำให้เราเนี่ยมีอยู่ในนั้น โอเค มีมีสามแบบ แล้วก็ โอ้ ดูดีมากเลย อันนี้เป็นเปลี่ยนพรมแล้วอ่ะคนละขนาดของเราเป็นสิบฟุต เพราะฉะนั้นเราข้ามไป เราข้ามไปดูอีกซิพอหมดแล้ว เป็นเกม โอ้ มีเกมให้เราเล่นด้วย เราสามารถแสดงว่าอย่างนี้เราสามารถแข่งกับเพื่อนๆได้
แข่งกับเพื่อนได้อ๋อเล่นเป็นเล่นเป็นกลุ่ม
เออ ไม่ต้องพัตต์คนเดียวปกติพรมซ้อมพัตต์เราจะซ้อมคนเดียวนะอันนี้เราเล่นเป็นกลุ่มได้
เออจริงจริง
ทำเป็นเกมหรือว่าเล่นตามที่เขาแนะนำหรือเราอาจจะคิดเกมขึ้นมาเองก็ได้เนาะ
อืม
อืมดีมากเลย ทำให้การซ้อมพัตต์เราไม่น่าเบื่ออีกต่อไป อ่าเดี๋ยวแล้วทีนี้เรามาดูในตัวแอปมันบ้างว่า ในตัว <coughs> แอปเนี่ยมัน
ทำอะไรได้บ้าง
มันทำอะไรได้บ้าง ถึงเราจะบอกว่าเรา unbox แต่เราแอบไปโหลดมันไว้ก่อนแหละ
อ้าว
เพราะถ้ามาโหลดตอนนี้เดี๋ยวไลฟ์มันจะกลายเป็นชั่วโมงหนึ่งพอดีอ่า
เข้าใจ
โอเค เดี๋ยวเรามาดูในตัวแอปมัน ว่าแอปมันทำอะไรได้บ้าง โอเค พอกดเข้าแอปมานี่หน้าแรกเป็นอย่างนี้เลย
รอแป๊บรอแป๊บ
หน้าแรกเป็นอย่างนี้เลย อ่า หน้าแรกของแอปก็จะมี เรามาดูเป็นพร้อมๆกันว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ มีแนะนำสินค้าว่า
อืม
สินค้าของเขาเนี่ยมีอะไรบ้าง
อือหือ
อืม แล้วก็สามารถคิดว่าในลองกดเข้าไปดูสมมติอันนี้เราน่าจะสามารถเลือกซื้อในนี้ได้ไหม โอ้ ได้เหมือนกัน เราสามารถเลือกซื้อสินค้าในนี้ได้ได้ทั้งพรมทั้ง ทั้งตัวที่ Training Aid ที่ช่วยเราซ้อมพัตต์ใช่
ที่เมื่อกี้มีอ่า
อ่า แล้วทีนี้พอกดเข้ามาแล้ว เราก็ มาดูซิ มันมีพรมหลายขนาดของเราเป็นขนาด สิบ ฟุต กดเข้ามา กดเข้ามาแล้วจะเจอหน้านี้ หน้านี้ก็จะมีบอกว่ามี Training
training เกม
มีเกมแล้วก็มี โอ้ มีเก็บ stat ให้เราด้วยว่าเราเล่นอันไหนไปแล้วสถิติเราเป็นยังไงโอ้
โอ
ดีมากเลย ช่วยให้เรา
้เยี่ยมพัฒนาตัวเองได้
สามารถ เออ รู้ว่าเราควรจะพัฒนาจุดไหน อ่า นะครับ ทีนี้กลับมาดูที่ training ซิเป็นยังไง กดเข้ามาเลย อ่า เขาก็จะมีบอกว่ามีสีส้ม สีฟ้า สีดำ ก็จะแบ่งเป็นเลเวลนะครับ เลเวลก็มี beginner มี confirm นี่คือว่ามาแน่ๆ เอาไม่ใช่ โอเค อันนี้เป็น professional นะครับ อ่า เราลองดูที่ beginner ก่อน
โอเค
อ่า กดเข้ามาก็จะมีบอกกฎนะครับว่า เราต้องเล่นสามลูก แต่ละในแต่ละตำแหน่ง โอเค สมมุติเราลองกดเล่นเลย เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เราไปพร้อมๆกันเลย เราก็งมๆกันไปเนี่ยแหละครับ
ไม่เราบอกว่าหลุมคืออันส้มๆใช่ไหม
อ่า อ๋อกดเข้ามาเนี่ย เขาก็จะมีเป็นวิดีโอเลย โอ้ย ง่ายมากเลยครับ ว่าเราควรจะพัตต์จากตรงไหนให้มันไปเป้าหมายเราอยู่ตรงไหน
อ๋อซึ่งอันนี้คืออะไร section เก้าสิบเงี้ยเหรอ
ใช่เป็นอันแรกอ๋อ
อ๋อโอเคก็คือตรงนี้
อ่า เป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นเราลองเลยไหม เราอยากทำให้ดู เราให้โปรนุ่นลองให้ดูเลยไหม คิดว่าน่าจะต้องพัตต์แล้ว
โอเคค่ะ
ผมคิดว่าเนี่ยมันจะมีสกอร์อยู่ข้างล่าง คิดว่าน่าจะต้องพัตต์แล้ว มากดว่าเนี่ยพัตต์ทำได้หรือไม่ได้ เดี๋ยวเราลองดูสักสามหลุม ดูซิว่าโปรนุ่นจะได้คะแนนไหม อ่า โอเค
โอเคค่ะ
โปรนุ่นจุดแรกต้องพัตต์จากตรง ตรงไหน
ตรงนี้
ตรงนี้
ใช่ไหม
นี่ ตรงนี้ ตรงกลางนี่ พัตต์จากตรงนี้ อ่าใช่
ใช่เหรอ
นี่ไง ดูวิดีโอนี่ไง
แล้วไปอ๋อแล้วหลุมอยู่ตรงนี้
แล้วหลุมอยู่ตรงกลางอันนี้ อันแรกเลย
โอเคโอเคโอเค ซึ่งกี่ฟุตนะ
อ่า อันนี้คิดว่าน่าจะ เอ่อ ไม่เกิน ไม่เกินห้าฟุต
ไม่เกินห้าฟุต
สามสี่ฟุตเนี่ย เนี่ย เป้าหมายคือตรงนี้ เขาจะมีวิดีโอมานะครับ อ่า เราลองให้โปรนุ่นพัตต์ดูว่าเป็นยังไง ไม่ลงเพราะฉะนั้นเราก็กด X
ไม่ลงเฮ้ยแต่ก็ใกล้เคียง
อ๋อพอเรากด X ไปแล้วเนี่ย พอเรากด X ไปแล้วเราก็จะเห็นว่า นี่นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นว่า ตรงเนี้ย มันก็จะขึ้นหลุม target ถัดไปให้เราว่าเราควรจะพัตตรงไหน แต่เราจะไม่ได้คะแนนเพราะเมื่อกี้เรากด X ไปแล้วว่าไม่ลงแต่ถ้ากดลงเนี่ยคิดว่าน่าจะได้คะแนนอ่ะเราลองโปรนุ่นลองอีกทีนึงอันนี้เป็นหลุม เป็นหลุมที่สองแล้วพัดจาก พัดจากเอ่อนี่เป้าหมายอยู่นี้ พัดจากตรงนี้อ่า
เอียงเอียง
ลองดูลองดู
ลงค่ะ
ไม่ลงเลยอีกแล้วเราจะได้เราจะได้ทดสอบไหมเนี่ยว่าเราได้คะแนนไหม เออไม่ลงนะลองอีกทีนึงเปลี่ยนหลุมเปลี่ยนหลุม
เฮ้ยพัตเตอร์นี้ไม่ไม่
อ่ะขยับขยับขยับขึ้นมาวันนี้ขยับขึ้นมาวันนี้อ่า
อย่างนี้มันถือว่าลงบ้างไม่ลงหรอมันผ่านหลุมอ่ะ
อ้าวมันยังไม่ใช่อ่ะมันบอกว่าอ๋อนี่นี่ อ๋อไม่ใช่นะครับ
ลงดิเมื่อกี้
เป้าหมายเป้าหมายเนี่ยมันสลับไปเรื่อยๆอันนี้หลุมสามแล้วเมื่อกี้หลุมสอง
อ๋อเหรอ
อ่าเดี๋ยวเรากลับไปพัดจากที่เดิมกลับไปพัดจากที่เดิม กลับไปพัดจากที่เดิมแต่เป้าหมายเปลี่ยนแล้วพัดให้อยู่ในช่องนี้ ช่องนี้อ่าพัดให้อยู่ในช่องนี้
โอเค จากจุดเดิมใช่ไหม
ใช่จากจุดเดิมคิดว่าพอเป็นบิกิน
ไม่ต้องลงหลุมแต่อยู่ในช่องนั้นก็พอ
ใช่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมเบอร์สอง ยังคงไม่ได้คะแนนนะครับอ่าคิดว่าวันนี้เนี่ยเราน่าจะไลฟ์กันถึงประมาณสักสามสี่ทุ่มอะไรประมาณนั้น เออเวลาเรามีน้อยนะครับพี่นุ่นอ่า
เริ่มไม่ชินพัตเตอร์ไม่ชิน อ่ะอ่ะหลุมต่อไปค่ะ
อ่า ให้ให้ให้แก้ตัวอีกทีให้แก้ตัวอีกทีเพราะคิดว่าเนี่ยอันนี้น่าจะง่ายที่สุดแล้ว
ให้แก
เอายังยังไม่ง่ายขนาดนั้นนะ อ้าวยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงไม่เป็นไรครับเนื่องเนื่องว่าอันเนี้ยมันเป็นครั้งแรกเหมือนกันเรามา unbox ไปพร้อมกันเรายังไม่เคยมีใครพัตต์เลยโปรนุ่นอาจจะยังไม่รู้ speed
เปลี่ยนเป็นคนพัดเป็นคนพัด
อ่าเปลี่ยนคนพัตต์เหรอเอาขออีกทีโปรนุ่นขออีกทีแรงอีกนิดนึงแรงอีกนิดนึง
โอเคโอเคโอเค
อืมเราเพิ่งกินข้าวกันมานะเราควรจะมีแรงมากกว่านี้นิดนึง
โอเคโอเค
โอเค สงสัยกินข้าวเยอะไปเมื่อกี้อ่าเดี๋ยวเราลองมากดเลยดีกว่าว่าถ้าได้คะแนนเนี่ยมันจะขึ้นคะแนนยังไงนะครับอ่า เรามาดูนะครับอันนี้เป็น หน้ามันเนาะนี่เป็นหลุมที่สามที่เมื่อกี้โปรนุ่นพัดตำแหน่งเมื่อกี้เรากดติ๊กถูกไปอ๋อมันจะขึ้นคะแนนมาให้เราเมื่อกี้ อ๋อแต่อย่าลืมนะครับอันนี้เราพัดจุดหนึ่งเราพัดสามครั้ง แล้วดูว่าเราทำได้หนึ่งในสามไหมแต่เมื่อกี้เราให้โอกาสโปรนุ่นแค่ทีเดียวเองแต่อันสุดท้ายเราให้สามครั้งแล้วนะเราถือว่าเราทำถูกกฎ
งอก็ต้องต้องพัด
อ่าโอเคเนี่ยครับนี่เป็นตัวแอปมันอ่าเดี๋ยวที่เราลองไปดูตัวสีฟ้าดูบ้างสิว่ามันยากขึ้นยังไง ข้ามไปเลยแล้วกันเดี๋ยวมันจะนานไปข้ามไป professional เลยแล้วกัน นะครับเราข้ามไปที่ professional เลยสีดำ เรากดไปที่ professional เลย อ่ามันก็จะมีกดอันนี้ให้พัดกี่ลูกครับปนุ่น
ให้ท้าสามลูกเหมือนกันค่ะ
เออพัตสามลูกเหมือนกันเนาะ
แต่อยู่ต้องต้องได้สองจากสาม
ต้องทำได้ ต้องได้สองจากสามโอเคถึงถึงจะได้คะแนน
เข้าใจแล้วนะ
โอเคอันนี้หลุมแรก
ไม่พัดปะ
หลุมแรกเราพัดจากเดี๋ยวเราขยับผมนิดนึง ขอขยับผมนิดนึง โอเค
เปลี่ยนเปลี่ยนพัตเตอร์เปลี่ยนพัตเตอร์
เปลี่ยนพัตเตอร์นะพัตเตอร์น่าจะบอกว่าพัตเตอร์มันไม่เข้ามือมันไม่ใช่พัตเตอร์เรา เดี๋ยวพัตจากตรง โอ้อันนี้ยากเลย พัตจากตรงนี้พัตจากตรงเส้นนี้ไม่ใช่ตรงกลางด้วยไม่ให้ไม่ให้ช่วยเราช่วยเล็งด้วย แล้วพัตเนี่ยต้องพัตให้อยู่ในสี่เหลี่ยมวงนี้ขอขอกล้องตรงนี้นี่นะครับเราต้องพัตจากตรงนี้จุดที่ลูกอยู่ตรงนั้นนะครับพัตให้มันเข้าตรงจุดนี้ตามคู่มือมัน อ่าโหนี่ยากยากเลยยากเลยใช่อยู่ในสีดำมีโอกาสสามครั้งบนนู้นจะมีโอกาสสามครั้ง
จุดสีดำเหรอ
อ่าครั้งแรกไม่ได้นะครับต้องได้สองจากสามนะเหลือสองเหลือ
โอเคอีก
ยังครับยังยังเหลืออีกทีหนึ่ง
ทำไมไม่รอดเลยอ่ะโห
ฝั่งนี้น่าจะคิดว่าน่าจะเร็วขึ้นเพราะมีฝั่งหนึ่ง speed สิบฝั่งหนึ่ง speed สิบเอ็ดจุดห้า โอเคหลุมแรกไม่ได้เอาเราลองหลุมที่สองนะครับลองหลุมที่สอง
เปลี่ยนคนพัดไหม
เนี่ยอันนี้เราสามารถเราสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเราสามารถออกรอบให้จบสิบแปดหลุมแล้วดูว่าใครทำคะแนนได้ดีกว่ากัน
อีกทีนึง ครับ อืม
อ่านี่สามารถเป็นตัวแบบว่าไม่ต้องเล่นคนเดียวเราแข่งกับเพื่อนได้เราหาเกมหา อะไรก็ได้มาช่วยให้เราสนุกขึ้นอ่าหลุมถัดมาไกลขึ้นเถิบมาพัดเข้าไปที่เดิม แต่ว่าเถิบมาที่เส้นนี้แทน
เส้นนี้เหรอ
อ่าเส้นเส้นป่าอันที่สองนี้แต่ไม่ให้พัดเขาไม่ให้พัดตรงกลางด้วยเพราะมันจะช่วยเราเล็งอ่า
ไปลงที่เดิม
ไปลงไปหยุดอยู่ที่เดิมให้ลูกไปหยุดอยู่ที่เดิม
ยากขึ้นไปอีก เฮ้ย
เกือบได้ครับโอนุ่นเกือบได้แล้วนิดเดียว
ลุ้นเลยนะ
เบาไป
ยากจัง
เบาไปหน่อยเบาไปหน่อย
ทำไมยากจังอ่ะ
มันเป็น professional แล้วไงอันเนี้ยมันไม่ใช่ beginner แล้ว
ต้องได้สักอันแล้วนะเฮ้
เอ้ยได้แล้วอ่ะสมมุติว่าเราสมมุติว่าเราได้สองลูกแล้วกันอ่ะเราก็กดได้ปุ๊บอ่ะเราก็จะได้คะแนนพอเรา
ยได้ อ่ะได้สองลูกค่ะ
สมมุติเราลองกดไปจนจบเลยนะครับแล้วว่ามันสรุปคะแนนให้เรายังไงไม่ได้ได้ไม่ได้สลับไปเลยแล้วกันอ่าดูซิว่าพอ พอเราจบแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอ่าเราลองกดให้ดูจนจบเลย อ้าว เราไปไหนแล้วอะ
เอาค้าง
ค้างเลย กดเร็วไปสงสัยมันบอกว่าโกงแน่ๆ <coughs> อ้าวหายไปแล้วเดี๋ยวขอตัวเข้าแอปใหม่แป๊บนึงฮะ แป๊บนึงครับแป๊บนึง อ้าวแล้วมันก็เด้งไปเรียบร้อย
น่าดีละเริ่มต้นใหม่
อ่าสมมติเราสมมติเราลองเราลองกดให้ดูว่าจบแล้วเนี่ย
หลอกเรา
จบแล้วเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวกดให้ดูก่อน
Continue.
อ่าเนี่ยจบสิบแปดหลุมแล้วเนี่ยพอจบสิบแปดหลุมแล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้ ว่าเราเล่นเสร็จแล้วแล้วเราก็กด save ทีนี้พอเรากด save แล้ว เราลองไปดูได้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันจะ คิดว่ามันน่าจะเข้ามาอยู่ในคำตรง stat นี้นี่มันขึ้นมาแล้ว stat เนี่ยมันบอกว่าครั้งที่เราเล่นจากสนามนี้วันที่เท่านี้ เราได้สกอร์เท่าไหร่แล้วเราสามารถกดเข้าไปดูได้ว่าหลุมไหนเราพัตต์ทำได้ทำไม่ได้อืมถือว่าเป็นแอปที่ดีเนาะ
ต้องซื้อแล้วล่ะ
ถือว่าเป็นแอปที่ดีช่วยในการเราฝึกพัฒนาตัวเองอยู่ที่บ้านไม่ไม่ให้การซ้อมพัตต์มันน่าเบื่ออีกต่อไป
จริง ถูกต้องค่ะ
คิดว่าน่าจะต้องให้พี่นุ่นกลับบ้านไปซ้อมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเลยเรามา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งหน้ามาถ่ายอีกรอบนะคะ
ลองดูกันใหม่ เออเป็นดูการพัฒนาการของโปรนุ่นว่าหลังจากเอากลับไปอยู่มาแล้วเนี่ยแล้วพัตต์ดีขึ้นบ้างไหมอ่าเรารบกวนโปรนุ่นให้ feedback ด้วยนะ
เดี๋ยวซื้อเรียบร้อยค่ะแน่นอน
ใช่ว่าได้ยังไงอ่าเนี่ยครับวันนี้เราก็อุปกรณ์อยู่ประมาณนี้ เนาะแล้วก็ แล้ว แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวครั้งหน้า ครั้งหน้าเมื่อกี้เราใช้ไปแล้วไง เราลองเราลองให้โปรนุ่นพัตต์ไปแล้วแต่แบบอาจจะไม่ได้ insert ภาพก็เดี๋ยวไว้เราเจาะลึก detail อีกทีขอเราเวลาเราไปดูก่อนว่ามัน ศึกษาว่ามันใช้งานยังไงเผื่อเราจะได้รู้มากขึ้นกว่านี้วันนี้เรามา
อืม
unbox ให้ คุณผู้ชมดูไปพร้อมๆกัน
ให้ดูก่อน เห็นไหมคะ ต้องซ้อมถึงจะได้จริง
อ่าเรารู้ไปพร้อมกันใช่นะครับแม้แต่โปรก็ต้องซ้อมครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าต่อให้ขึ้นชื่อว่าโปรก็ยังคงต้องฝึกซ้อมอยู่ดีอ่าเพราะฉะนั้นแล้วก็ อ่าเรามารอดูนะครับว่าครั้งหน้าเนี่ยเราจะกลับมาในหัวข้อเรื่องอะไรวันนี้แล้วก็อ่าพี่รบกวนพี่นุ่น ฝากช่องทางการติดต่อหน่อย ว่าติดต่อเราได้ที่ไหนบ้าง
เอ่อติดต่อเราได้ทางเว็บไซต์นะคะ golf space academy dot com แล้วก็ Facebook สถาบันสอนกอล์ฟ Golf Golf Space Academy นะคะ ไอ จี เอ่อ golf space underscore academy ค่ะ แล้วก็ YouTube สถาบันสอนกอล์ฟ Golf Space Academy ค่ะ
ครับอ่าใน YouTube เราก็อาจจะลงมีลงคลิปนะมีลงข่าวสารอัปเดตกันอยู่ในนั้น วันนี้เราก็ต้องขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่านนะครับ ช้าง ซี ซี เค Group Taylormade Adidas About Gas Garmin แล้วก็ Spam นะครับอ่าวันนี้เราสองคนก็ต้อง
ลาไปก่อนค่ะ
ลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ